ครับ สวัสดีครับ ผมขอพูดเหตุการณ์เมื่อประมาณสักต้นปี 64 นะฮะ คือผมทำงานมีเงินเก็บนะ คือผมทำงานในประมาณสักไม่กี่เดือนอะ ผมมีเงินเก็บอยู่ประมาณ รวมๆก็เกือบๆ 100,000 นะ เกือบๆ 100,000 และทีเนี้ยมันมีคนแบบว่าเหมือนใช้อุปกรณ์นะควบคุมเราไปหรือยุแยผ่านกลไกของทอทหารนะฮะ ผมไม่ขอเอ่ยชื่อนะฮะ คล้ายๆกับว่าพยายามที่จะดึงผมนั้นเข้าไป เหมือนกับรู้ว่าเฮ้ยผมมีเงินเยอะแล้วนะอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ดึงผมเข้าไปนะ ดึงผมเข้าไปมันเหมือนกับเป็นการใช้อุปกรณ์ควบคุมนะฮะ เหมือนกับเป็นการใช้อุปกรณ์ควบคุมเราอะ เพื่อที่จะให้เราเข้าไปอยู่ในจุดๆนั้นนะ <coughs> ก็ ร่วมๆนะ รวมกับที่ว่ายืมพี่ที่อีกจังหวัดหนึ่งนะฮะ ก็หลายแสนนะครับผมก็หลักแสนประมาณสัก 200,000หรืออะไรประมาณ200,000กว่าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เงินที่เราหามาได้น้ำพักน้ำแรงของเรานะ จากเงินที่เราควรจะได้จริงหลักล้านนะ ก็หลักล้านเขาบอกว่าเขาจะเอาเงินที่โกงผมไปเนี่ย เอาไปให้กับคนชื่อยอยักษ์นะฮะ ผมไม่ขอพูดถึงชื่อใครนะเพราะชื่อเนี่ยมันมาตั้งแต่ปี59แล้ว แล้วก็เงินอีกส่วนหนึ่งที่ทำการฉ้อโกงผ่านการทับโทร คือเป็นการมันบอกว่าเป็นการทับโปรแกรมนะฮะทับโปรแกรมในโทรศัพท์ผม เป็นการสลับผลัดเปลี่ยนโปรแกรมนะฮะ เงินอีกส่วนหนึ่งจะเอาไปให้คนที่เข้ามาหาผมนะทั้งที่พวกมันเป็นคนจัดจ้างมานะ หลังจากนั้น ได้มีการพูดว่าเขาคือคนต่างประเทศนะฮะ เขาคือคนต่างประเทศที่เขาเคยให้เงินผม ที่เคยเหมือนเวลาผมไม่มีอะไรเงี้ยนะ ก็โทรขอเขาให้นะฮะ แอบอ้างว่าเป็นคนต่างประเทศ <coughs> นะฮะ แอบอ้างว่าเป็นคนต่างประเทศ เขาบอกว่าเขาเป็นคนต่างประเทศนะที่เคยคุยกับผมนะฮะเขาบอกว่าตอนเนี้ย คือคุยผ่านระบบคลื่นความถี่ไอ้ V2K เนี่ยนะเขาบอกว่า ติดคุกอยู่เรือนจำนะ ตอนนี้ติดคุกอยู่เรือนจำคดียาเสพติดนะกับผู้หญิงคนหนึ่งแผน1แผน2แผน3อย่างนั้นต่อไปนะ เขาบอกว่าเขาเป็นคนต่างประเทศนะฮะและตอนนี้คือเขาบอกว่าเขาติดคุกอยู่เรือนจำอยู่ต่างประเทศติดตั้งแต่ปี60มันเป็นไปไม่ได้เพราะปี61เพิ่งทักมาหาผมเองนะ จริงไม่จริงผมไม่รู้นะฮะแต่มีการแอบอ้างถึงคนต่างประเทศนะฮะมีการทับโทรศัพท์ผมนะฮะเดี๋ยวรอชมคลิปต่อๆไปนะครับผม ว่าจริงหรือไม่